ทีนี้อร่อยนะเห็นไหมขึ้นอย่างนั้นนะเก็บ้ได้เลยอย่างนั้นน่ะ
โอ แล้วฮะ
แล้วก็เก็บอย่างนี้
โอ้ค่ะ
หน่อเขาไม่ค่อยกินหรอก
เออ จ้า
ถ้าอย่างเงี้ยมันออกปีที่แล้วนี่มันเป็นไผ่แก่แล้วตัดทิ้ง
อ๋อให้มันเกิดใหม่
แล้วก็ตัดนี่ เอาเนี้ยเอาไปใช้ทำอะไรก็ได้
ค่ะค่ะแล้วมันจะแตกขึ้นใหม่บ่
ก็เนี่ยเราเลี้ยงหน่อไว้แล้วเลี้ยงลำปีนี้ไว้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ปีนี้ปีหน้าก็ตัดทิ้ง
เอา
ของปีที่แล้วนี่ตัดทิ้งได้เนี่ย
สวัสดีตอนเช้า
หน่อมันก็จะออกมาไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะออกเนี่ย มันก็จะสร้างหน่อใหม่
ระวังค่ะไอ้
เข้ากินอันนี้มันนี่
ลุงพล
เอามีตีเนี่ยฮะเจ้าลุ่ม
เออนั่นล่ะ
เอาแบบเสมอเสมอดีกว่าครับ
เออมันแหลมโพด
เลื่อยก็มีเลื่อยเอาเลื่อยมาทำให้สวยๆ
บ่อันนี่ตูนซุปเขาเจ้ามาเขาเจ้าตกดู
จะได้สะอาด
ครับเดี๋ยวมันลื่นเพราะว่าดินมันลื่นด้วย
ตะดูเลย
จ้ะ
เดี๋ยวลื่นไปเลยไม้ทิ่มตาไอ้ซวยเลย
ยับมาเขาสิให้ซุ่มคนผ้ายางกันเบิ่งสะพานก่อนสิมีคนเบิ่งสะพานอยู่
เดี๋ยว ผมจะเดินอยู่ข้างหน้าครับ
ตัดออกไหมนี่
เนี่ย
เนี่ย
อันนี้คือลำต้นที่ผมน่าจะเป็นต้นที่ผมปลูกจริงเนี่ย
แล้วมันแตกออกเยอะขนาดนี้เลยใช่ไหม
จ้ะ ใช่ใช่ ถ้าเวลาปลูกไม่ยาก
ครับ
นี่ครับ
ปลูกไผ่กิมซุง
ลุงพลบอก
ค่ะ
อย่างนี้ก็ได้เนี่ย
ลุงพลกำลังบอกวิธี
นี่รากนี้มันนี่
อ๋อตัดมาปลูก
ตัดหน่อไม้เนาะ
ตัดนี้เลยนี่
เลย
กินหน่อไม้
ตัดนี้ปุ๊บตัดนี้
ตัดนี้แล้วก็ปลูก
ไปฝังดินเลยขึ้นครับ
เพราะว่าถ้าว่าออกมาปุ๊บ
โอ้ย หนูก็สิได้หูวิธีปลูกอีกตัวบาทนี่
เราขุดไปกินปั๊บมันก็จะไม่มีแตกนะครับมันจะหมดเลย
เนี่ยอยู่ข้างหลังเจ้าเนี่ยถ้าเกิดเป็นทำมันเหี่ยวแล้วเนี่ยนะถ้ามันยังสดๆอยู่จิ้มลงกับติดเลยเลยนะ
นี่บ่ อ๋อ ค่ะ ลุงพลค่ะ
ขยายไผ่กินซุ่งไปยาก
ลุงพลค่ะ
ย่านแต่บ่อยขามโอ้ยสะพาน
โอ้ยลุงพลอีก
ปิดไว้ก่อนเขา
ขออนุญาตนะพี่
มันได้ชื่อไม่สวยเนี่ย
มันได้ชื่อไม่สวย มันเป็นชื่ออันนี้ค่ะเป็นลุงพล แองเจลิน่าแอนเจล
เอาอันนั้นตัดเอาให้ยัง
ฮะ
กันตะลิงพัง
บังวิวบังวิว
บุ้ยบังวิวสันว่ะ
โอ้บังวิว
มุนวัดต้นไม้ข่อยบ้านี้
โอ้ วิวสวย
แกงผ้าแล้วถิ่มอยู่ โคตรอ้าวบ่ยาอยู่
บอกให้ตัด
มึงบอกว่าให้ตัดให้มั่นไม่น่า
บอกให้ตัด
มันบ่มันก็วิวสวยนะโอ้
โอ้ไปอ่ะ
ต้องลากขึ้นมาด้านบนนะครับ
ก็ไอเพาะดูวิวนี่แหละ
โอ้ยพี่โจไปทำอะไรมาไม่เห็นมาสักทีเลย
ผมว่าไอเพาะดูวิวนี่แหละมั้งมันตกอ่ะ
สะพานแองเจลิน่าแอนเจลสาวน้อยตกน้ำ
แบบเพลิดเพลินกับวิวครับลุงพลก็เลยตก
ค่ะ
เออ
<laughs>
ค่ะ
เหมือนเข้าป่าแล้วครับเพลิดเพลินกับวิวมากก็หลงป่า
เดี๋ยว เข้ามาจะ5-6 คนมันจะรับน้ำหนักได้ไหมนี่
FC แนะนำมาว่าเอาไม้ใหญ่ๆหน่อยครับ
ค่ะเสร็จแล้วพอดีให้ลุงพลมาดูสะพานให้สวัสดีค่ะ
เอาไม้หน้าสามนะพี่ แต่